มาดามมิลล่าสวัสดีค่ะ หากพูดถึงเมนูยอดฮิตในซีรีส์เกาหลีคงหนีไม่พ้นรามยอนนะคะ และวันนี้มาดามเลยไม่พลาดที่จะหยิบรามยอนยอดฮิตมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เริ่มที่ตัวแรกเลยคือ Omori Kimchi Stew Ramen แบรนด์ US ค่ะ เป็นรสกิมจิดั้งเดิม ตัวนี้มีมา 2 แบบค่ะ เป็นแบบซองขนาด 160 กรัม และแบบ big bowl ขนาด 150 กรัม แกะออกมาก็จะมีซองปรุงรส1ซอง และกิมจิอีก1ซองค่ะ เส้นรามยอนที่เขาให้มาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ โดยวันนี้มาดามจะต้มตามคำแนะนำข้างหลังซองแบบเป๊ะๆเลย ใส่น้ำ 500 ml ใช้เวลาต้ม 4 นาทีค่ะ ตัวเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้น รสไม่จัดจ้านเกินไปเหมือนซุปกิมจิมาก มาดามคิดว่าหากเพิ่มเต้าหู้กับกิมจิอีกนิดหน่อยกลายเป็นซุปกิมจิได้เลย เอาคะแนนไปเลย 10 เต็ม 10 ตัวที่ 2 เป็น Shin Ramyun แบรนด์นงชิมค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ฮิตติดลมบนมาทั้งแบบแพ็ค 5 ซองสำหรับสายกักตุนขนาด 600 กรัมสำหรับสายทานน้อยก็มีแบบซองแยกขนาด 120 กรัม แกะซองออกมาแล้วในซองก็จะมีผงเครื่องปรุงผักอบแห้ง ใส่น้ำ 550 ml ต้ม 4 นาทีครึ่ง ตัวนี้เส้นเหนียวนุ่มมาก ในส่วนของน้ำซุปก็รสกลมกล่อมมีความเผ็ดนิดนึง แต่ไม่เผ็ดมากค่ะ หอมพริกเกาหลี เอาไปเลย 9.5 เต็ม 10 สำหรับตัวที่ 3 นะคะ เป็น Shin Ramyun Black แบรนด์นงชิมเช่นเคยค่ะ ตัวนี้เป็นรสเนื้อขนาด 130 กรัม ข้างในซองเขาจะให้ผักอบแห้งมา 1 ซอง และผงปรุงรสมาอีก 2 ซองนะคะ ใส่น้ำ 500 ml ต้ม 4 นาทีครึ่ง ในส่วนของเส้นนะคะ เขาก็ยังคงมาตรฐานเหนียวนุ่มเหมือนเดิม น้ำซุปจะมีส่วนผสมของเนื้อมาอย่างดี ซดทีสัมผัสได้ถึงความนัวกลมกล่อม ซื้อเนื้อสไลด์ดีๆ สักแพ็คมาต้มคู่กันมาดามรับรองฟิน เอาคะแนนไปเลย 10 เต็ม 10 โดนใจสายทานเนื้อแบบมาดาม และตัวสุดท้ายที่มาดามเอามารีวิวในวันนี้นะคะ เป็น Chapaghetti แบรนด์นงชิมเช่นเคยค่ะ ขนาด 140 กรัม ซองปรุงรสมีทั้งหมด 3 ซอง มีผักอบแห้ง น้ำมันและผงปรุงรสซอสถั่วดำสำหรับตัวนี้นะคะ ในซีรีส์เกาหลีเราคงจะเห็นกันบ่อยๆ ใส่น้ำ 600 ml ต้ม 5 นาทีค่ะ ให้ใส่ผักอบแห้งไปต้มพร้อมกับเส้นเลยนะคะ เมื่อครบ 5 นาทีแล้วให้รินน้ำออกเหลือน้ำไว้ประมาณ 8 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วใส่ผงปรุงรสซอสถั่วดำและน้ำมันลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ในส่วนของเส้นก็จะมีความใหญ่ขึ้นมานิดนึง รับรองเหนียวหนึบหนับเช่นเคยค่ะ รสชาติจะออกเค็มหวานนัว เอาคะแนนไปเลย 9 เต็ม 10 ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรามยอนที่มาดามเอามาฝากกัน รับรองอร่อยทุกรสมีติดครัวไว้ทานฟินๆ ช่วงอินซีรีส์ไม่เหงาแน่นอน ที่ Villa Market นะคะ ยังมีรามยอนให้เลือกมากมายหลายรายการ พร้อมทั้งเครื่องเคียงที่เติมเต็มการกินรามยอนของคุณให้ได้ feel เกาหลียิ่งขึ้น เข้า shop.villamarket.com แล้วช็อปได้เลย